สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะสอนร้อยลูกปัดเป็นรูปหมีพูห์นะคะ อันนี้จะใช้เม็ดขนาด 4 มิล สีส้มแดงนะคะ มีแฟนเพจใน Facebook บอกว่าสอนทำรูปหมีให้หน่อยค่ะ ก็คือรูปหมีมันจะมีหลายแบบนะคะ แต่วิดีโอนี้จะมาสอนเป็นรูปหมีพูห์แบบนี้ก่อนนะคะ ฝั่งซ้ายสีเหลืองตัวนี้คือใช้เม็ดขนาด 6 มิลค่ะ ฝั่งขวาคือ 4 มิลนะคะ วิดีโอสอนนี้จะใช้เม็ดแบบนี้นะคะ เป็นคริสตัลของโมด้านะ อันนี้ขนาด 4 มิล เกรดมันจะ drop กว่าของชวารอฟสกี้ แต่ราคาก็จะถูกกว่านะคะ แล้วก็สีแดง 1 เม็ดขนาด 6 มิลค่ะ สีดำ 3 เม็ด 4 มิลนะคะ เราจะใช้ทำส่วนตานะคะ เริ่มต้นค่ะ ให้เราร้อยสีเหลืองลงมา 6 เม็ดนะคะ แล้วก็สวนเม็ดบนสุดลงมาให้เกิดเป็นวงกลม 6 เม็ด แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะให้เราใส่เม็ดทางซ้ายนะ ดำ 1 เหลือง 2 และก็ดำ สวนเม็ดสีดำลงมานะคะ เส้นทางขวาให้เราสอดเอ็นข้ามไป 1 เม็ดค่ะ เอ็นก็จะอยู่แบบนี้นะคะ ขวาคือวงกลม 6 ซ้ายจะได้วงกลม 5 นะ ต่อไปใส่เม็ดทางซ้าย 3 เม็ด แล้วก็สวนเม็ดที่ 3 ลงมาค่ะ เมื่อสวนลงมาเส้นทางขวาเราจะร้อยสอดเอ็นข้ามไป เม็ดด้านข้าง 1 เม็ดนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ซ้าย 3 อีกค่ะ แล้วก็สวนเม็ดที่ 3 ลงมา ฝั่งขวาก็ร้อยสอดเอ็นข้ามไป 1 เม็ดนะคะ ก็คือเราจะทำวงกลม 5 ไปรอบๆวงกลม 6 นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ใส่ 3 เม็ดทางซ้ายสวนลงมา ให้เกิดเป็นวงกลม 5 นะคะ ขวาก็ทำเหมือนเดิม เราจะร้อยข้ามไป 1 เม็ดนะคะ ใส่3เม็ดสวนลงมาค่ะ เส้นทางขวาตรงนี้ให้ร้อยสอดเอ็นข้ามไป2เม็ดนะคะ ข้ามเม็ดสีเหลืองไป1เม็ดสีดำไป1ค่ะ มันจะอยู่ในเอ็น3ตรงนี้ใส่2เม็ดเส้นทางขวาค่ะ แล้วก็ใช้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไปนะคะ เอ็นก็จะอยู่แบบนี้นะ ให้เราใช้เส้นทางซ้าย ร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดนะคะ จากนั้นก็ใช้เส้นเดิมค่ะ ใส่ลงมา3เม็ด แล้วก็ร้อยไปค่ะที่จุดกระพริบสีเขียวนะคะ แล้วก็ใช้เส้นเดิมค่ะ ใส่3เม็ดลงมา แล้วก็ร้อยสอดเอ็นข้ามไป2เม็ดนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ ใช้เส้นเดิมนะคะ ร้อยสอดเอ็นลงมาค่ะ ดำ1เหลือง1ตรงที่จุดกระพริบเลยนะ ใช้อีกเส้นหนึ่งนะคะ ร้อยสอดเอ็นข้ามมา3เม็ดนะคะ ก็คือเราจะย้ายเอ็น ก็คือเราจะร้อยย้ายเอ็นให้เอ็น2เส้น มาอยู่ใน2เม็ดแบบนี้นะคะ ต่อไปใส่เม็ดทางซ้ายค่ะ เหลือง2แดง1ส่วนเม็ดสีแดงนะคะ เม็ดสีแดงคือขนาด6มิลนะ ต่อไปเส้นทางขวา ร้อยสอดเอ็นข้ามไปค่ะ2เม็ดนะคะ แล้วก็ใส่เม็ดทางขวานะ2เม็ดค่ะ ร้อยไปที่เม็ดสีแดง สอดเอ็นข้ามไปในที่เม็ดสีแดงนะคะ ให้เอ็นอยู่ในเม็ดสีแดงแบบนี้ ใช้เส้นด้านบนค่ะ ใส่สีดำลงมา1เม็ดนะคะ แล้วก็ร้อยไปค่ะ ตามจุดสีเขียวเลยนะ 3เม็ดนะคะ ร้อยสอดเอ็นข้ามไปเลย แล้วก็ใช้อีกเส้นหนึ่งนะคะ คนละเส้นกับเมื่อกี้นะ ร้อยสอดเอ็นไปค่ะ 3 เม็ดนะคะ ก็คือเราจะร้อยย้ายเอ็นข้ามไปนะคะ เอ็นก็จะอยู่แบบนี้นะ ให้ใช้เส้นทางขวา ร้อยข้ามไปอีก1เม็ดค่ะ มันก็จะอยู่ในเอ็น3เม็ดนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ ให้ใส่ทางซ้ายลงมา2เม็ดค่ะ 2เม็ดส่วนเม็ดที่2 ตรงนี้จะเป็นวงกลม5นะคะ เส้นทางขวาค่ะ ร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดนะคะ จากนั้นก็ใส่ทางซ้ายลงมา2เม็ด ก็จะกลายเป็นวงกลม5นะคะ เส้นทางขวาก็ร้อยข้ามไปค่ะ2เม็ดค่ะ ก็คือเราจะทำเป็นวงกลม5ไปรอบๆนะคะ แล้วก็ใส่2เม็ดทางซ้ายสวนลงมา ให้เกิดเป็นวงกลม5ตรงนี้ขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป3เม็ดนะคะ มันก็จะอยู่ในเอ็น4เม็ดค่ะ ให้เราใส่แค่1เม็ดค่ะ สวนลงมาเลยนะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ ด้านบนตรงนี้วงกลมนี้มันจะเป็นวงกลม6นะคะ ต่อไปเราจะขึ้นส่วนของลำตัวค่ะ ใส่เม็ดทางซ้าย4เม็ดสวนลงมาค่ะ สีแดง4เม็ดนะคะ สวนลงมาจะเป็นวงกลม5นะคะ ใช้เส้นทางขวาร้อยข้ามไปค่ะ1เม็ดนะคะ ซ้ายก็ใส่3เม็ดค่ะ สวนลงมาเลยค่ะ เราจะทำตรงนี้ให้เป็นวงกลม5นะคะ ขวาร้อยข้ามไป1เม็ดค่ะ สรุปก็คือแถวนี้เราจะทำเป็นวงกลม5ทุกวงนะคะ ใส่3เม็ดสวนลงมา ขวาร้อยสอดเอ็น1ทำไปเรื่อยๆจนรอบวงนะคะ เราจะทำเหมือนเดิมนะคะ ทำวงกลม5ไปจนรอบวงเลยนะคะ ใส่3สวนลงมาค่ะ ถึงตรงนี้เส้นทางขวาให้ร้อยสอดเอ็นข้ามไป2เม็ดนะคะ ข้ามสีเหลืองไป1เม็ดและสีแดง1เม็ดนะคะ อยู่ใน N3 อยากได้วงกลม5ก็ใส่2ลงมานะคะ ขวาร้อยสอดเอ็นไป1เม็ดค่ะ แถวนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวใหม่ค่ะ ใส่ทางซ้ายลงมา4เม็ดค่ะ ใส่เหลือง4เม็ด สวนลงมาจะเป็นวงกลม6นะคะ ขวาค่ะร้อยข้ามไป2เม็ดค่ะ แล้วก็ใส่ทางซ้าย3เม็ดนะคะ เพื่อให้เกิดเป็นวงกลม6นะคะ เมื่อสวนลงมาก็จะกลายเป็นวงกลม6ค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป2เม็ด สรุปก็คือแถวนี้เราจะทำวงกลม6ทั้งแถวเลยนะคะ เราก็ใส่เม็ดทางซ้ายเหมือนเดิมค่ะ3เม็ดสวนลงมา เพื่อให้เกิดเป็นวงกลม6ขวาก็จะร้อยข้ามไป2เม็ดนะคะ ทำไปแบบนี้เรื่อยๆเลยค่ะ ทำไปจนรอบวงนะ ถึงตรงนี้ค่ะ ขวาให้ร้อยสอดเอ็นข้ามไป3เม็ดนะคะ แดง2เหลือง1ค่ะ มันก็จะอยู่ในเอ็น4เม็ด เราอยากได้วงกลม6เราต้องใส่แค่2นะ ขวาร้อยข้ามไป1เม็ดค่ะ แถวนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะขึ้นแถวใหม่นะคะ ตอนนี้เอ็นก็จะอยู่ใน2เม็ดนะคะ ขึ้นแถวใหม่ใส่ทางซ้ายลงมา3เมื่อสวนลงมาแสดงว่าตรงนี้จะเป็นวงกลม5เม็ดค่ะ ขวาค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไป2เม็ดนะคะ ซ้ายค่ะใส่2เม็ดสวนลงมา เพื่อให้เกิดเป็นวงกลม5นะคะ ขวาก็ร้อยสอดเอ็นข้ามไป2เหมือนเดิมค่ะ สรุปว่าแถวนี้ให้ทำวงกลม5ทั้งหมดเลยนะคะ ใส่2ทางซ้ายสวนลงมาค่ะ ก็จะเป็นวงกลม5นะคะ ขวาร้อยสอดเอ็นไป2เราจะทำเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนรอบวงกลมนะคะ ก็คือทำให้มันเกิดเป็นวงกลม5เม็ดนะคะ ตรงนี้ขวาร้อยข้ามไป3ค่ะ วงกลมจะมาบรรจบกันเราจะมีการร้อยเพิ่ม1เม็ดทุกครั้งนะ อยู่ในเอ็น4เม็ดอยากได้วงกลม5ใส่ลงมาแค่1เม็ดนะคะ มันก็จะจบแบบนี้นะคะ ต่อไปขวาก็ร้อยไปเลยค่ะ วนไป5เม็ดเลยนะ ประมาณว่าเราจะร้อยเชื่อมตรงนี้ ให้มันเกิดเป็นวงกลม6เม็ดนะคะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ ร้อยไปค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ ส่วนของลำตัวคือเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ ให้ใส่ขวาลงมา3เม็ด แล้วก็ร้อยไปตามจุดสีเขียวเลยค่ะ ทั้งหมด4เม็ดนะคะ แล้วก็ใช้เส้นเดิมค่ะ ใส่ลงมา3เม็ด แล้วก็ร้อยไปที่จุดสีเขียว ก็คือเม็ดด้านล่างนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ ต่อไปร้อยย้ายเอ็นขึ้นไปด้านบนค่ะ เนี่ยค่ะ ร้อยย้ายเอ็นมาให้เอ็นอยู่ในสีแดงแบบนี้นะคะ อยู่ให้ถูกตำแหน่งนะ จากนั้นใส่ลงมา3เม็ดค่ะ แล้วก็ร้อยไปที่เม็ดสีแดง ที่จุดกระพริบสีเขียวนะคะ ต่อไปเส้นฝั่งซ้ายเราก็ทำเหมือนกันนะ ให้เราร้อยย้ายเอ็นขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกับฝั่งขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่3เม็ดสีเหลือง แล้วก็ร้อยไปที่จุดสีเขียว ก็คือเม็ดสีแดงนะ จากนั้นเอ็นทั้งสองเส้นนี้ให้เราร้อยให้มาเจอกันนะคะ ร้อยให้เอ็นทั้งสองเส้นมาเจอกัน แล้วเราก็จับมัดแน่นๆเลยนะคะ มัดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะ ให้เราร้อยเก็บเอ็นก่อน ร้อยซิกแซกไปมาทางไหนก็ได้ทั้งสองเส้นนี้ค่ะ ร้อยเก็บเอ็นให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หมีพูน่ารักน่ารัก วิงวิงเลยนะคะ อันนี้ก็คือใช้คริสตัลของโมด้านะคะ ถ้าเราอยากจะใส่พวงกุญแจ เราก็จะใช้ลูกปัด2มิล พวงกุญแจแบบนี้ค่ะ ให้เราตัดเอ็นมาเส้นหนึ่งสัก30เซนนะคะ แล้วก็ร้อยลงไป6เม็ดค่ะ ขนาด2มิล 2มิลก็ได้3มิลก็ได้ลูกปัดเม็ดทรายนะคะ แล้วก็สวนลงมาให้มันเป็นวงกลม6แบบนี้นะ ขวาใส่2เม็ดค่ะ แล้วก็ใช้เส้นทางขวาก่อนนะคะ หาตำแหน่งเม็ดที่จะร้อยคือเม็ดนี้นะ ใช้เส้นทางขวาเมื่อกี้ที่ใส่ไป2เม็ดค่ะ ร้อยไปนะคะ แล้วเส้นทางซ้ายก็ใส่2เม็ดลงมาก่อนนะ แล้วก็ร้อยไปที่เม็ดที่จุดกระพริบสีเขียวค่ะ ร้อยให้ถูกเม็ดนะคะ มันก็จะออกมาเป็นห่วงแบบนี้นะคะ ก็คือเอาไว้คล้องพวงกุญแจนะคะ ต่อไปร้อยให้เอ็น2เส้นมาเจอกัน แล้วก็จับมัดเลยค่ะ มัดแล้วเราก็ร้อยเก็บเอ็นซะหน่อยนะคะ ร้อยวนไปซ้ายทีขวาทีทางไหนก็ได้นะ ร้อยเก็บเอ็นให้แน่นๆทั้ง2เส้นแล้วเราก็ตัดทิ้งเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คล้องพวงกุญแจลงไปแบบนี้นะคะ เป็นรูปหมีพูน่ารักน่ารัก กระดิ่งสีทองนั้นคือขนาด 8 มิลนะคะ แต่ขอก้ามปูเป็นขนาด 14 คูณ 7 ค่ะ ถ้าเราอยากจะร้อยตั้งโต๊ะหรือเราอยากได้ตัวใหญ่กว่านี้ เราก็ใช้เม็ดใหญ่ขึ้นนะคะ อย่างตัวฝั่งซ้ายคือ เม็ด 6 มิลก็จะดูตัวใหญ่กว่านะคะ วิดีโอจบแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ